ฟาร์มฮะ
จิบ
ฮะ
รถจี๊ปคันหนึ่งรถจี๊ปคันหนึ่ง
โอเค ใครเอา AR ไหม AR พี่ทิ้งไว้ในรถเนี้ย
ผม โอเคมา
ไหนมันทำให้ดูได้ทำไม่ได้เดี๋ยวถามเด้
เอาเนี่ยมึงเอาเกาะ
ทำไร
มึงถอดเกาะครับมึงถอดเกาะมึงดิ
ไม่ถอดก่อนแล้วก็ทำ
โอ้
skin ไงเขียนว่า skin ไง
เอา
นี่ไงเห็นป่ะ
แล้วตัวนี้นะ ทำ
นี่ไง
ทำดิพี่ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
อ๋ อก่อที่มันเป็น skin แล้วมันไม่ได้
airdrop อยู่ข้างหน้า
อ่ะ
airdrop อยู่ข้างหน้าเลย
ก็บอกอยู่
มันต้องเกาะที่ยังไม่มี skin นะถึงจะทำได้
ใช่ใช่เออ
ก็แสดงว่าต้องคนที่ไม่มี skin ต้องเก็บใช่ปะ
ไม่เกี่ยว
ถึงตอนแรกที่ยังไม่มีคนเก็บอ่ะ
ไอ้ดับอ่ะ
เอาเถอะไป airdrop ไป มี airdrop มี airdrop
เอาวิ่งไปแล้ว อ๋อ
ไม่มีกุญแจเดี๋ยวไม่รู้จะขับรถยังไง
วิ่ง
โอ้
ก็มีรถ3คันเหรอวะเนี่ย
มาเพื่อน มาวิ่งทำเหี้ยเลย
ไม่มีกุญแจ
ไม่มีอะไรเลย
ทนายไหมเนี่ย
ไปไปไป
เอาเดี๋ยว
ไม่มีอะไรเลย
รถขวามือ
โอ้
ฮะ
ความมืด
ในป่าใช่เปล่า โอ้สงสัยผมเห็นซากรถไปเถอะพี่
อยากรู้ในค่ายนี้มีอะไร
เฮ้ยมีรถตำรวจมาข้างหลังพี่
รถ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังรถตำรวจมา รถตำรวจมากลับมาก่อนกลับมาก่อน น่ะมาจอดแล้วมาจอดแล้วมาจอดแล้ว
โอ้แม่ง2 คันเลย
โอ้ยสองคันสองคัน
ต่อยมันเพื่อน
ไล่พี่อ่ะ ไอ้เหี้ยตรงนู้นคันหนึ่งนะข้างหลังนะ ทางขวาตัวหนึ่งมันลงแล้วนะทางขวา
ซ้ายฟัน เข้าเหรอ
ตายหมดตายหมด
แบบเออ
เข้าเหรอ
เพื่อนมันมา
เอ้ยไปอีกคันหนึ่งแล้วไปคันหนึ่งแล้วมันมาแล้ว
มีคันนึงมีคัน อ้าวเหรอไอ้สัตว์อ้าวเหรอ เจอทีมงานกูมึงไง
รู้เหลืองมะเฟืองทอดเลย
เจ๊งไหมมึงไอ้สัตว์ฮะ แล้วลองทดสอบกูแตกเลย
เออว่ะเพื่อน
หึ
ไม่มีถ้ามันตายเราได้มีของเวลาเราระเบิด
ไม่มีไม่มี เคยลองแล้วเคยลองกับพี่บอยแล้ว
เหลือขึ้น
ไป ก็ไม่อะไกล ว่าก่อนที่โดนยิงแล้วทิ้งแน่เลยวะเนี่ย
ต้อง <laughs> จะเหลืออะไรล่ะ โอ้จะเก็บไว้ทำไมล่ะ
ว่าแล้วมันต้องอย่างนี้
เก็บได้ยังไง
ผมต้องเก็บยา ยาสำคัญกว่า
เออเอาระเบิดขึ้นนี่ก่อน
ไปขึ้นไป เอาไปสองคันพอแล้วมั้งอีกคนหนึ่งยิงอีกคนหนึ่งขับอ่ะ
ดันขึ้นมาไม่ได้เหรอลูก
ไปดิไปใครขับให้ผมมาไอ้ใครยิงให้ผมมา
อ้าวมึงจะขับเพื่อนมึงขับได้มึงกุญแจเหรอ
<laughs> วิ่งอ้อมก็มา
ยิงระเบิดหมดเลย
<laughs> วิ่งอ้อมเฉย แอดเครื่องบิน airdrop มาวะเมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรแป๊บๆบนท้องฟ้า นั่นน่ะใช่ปะใช่ airdrop ปะบนท้องฟ้า จอดเลยจอดเลยนะออกไปอ่ะใช่ใช่ airdrop ทาง SW
เออ
ตรงไหนพี่ตรงไหน
SW เนี่ยข้างหน้าเลย
เตะไอ้ค่ายนรกนี่หว่าอาจารย์
ไปกินดีๆหมูจะบีบสิลูก
ลงในค่ายแบบวะ
บีบมันก็แตกสิ
ไหนวะไม่เห็นแล้ววะ
รู้สึกว่าจะลงกลางค่าย บนหัวนะเออเห็นละมองเห็นละ
ไหนวะ
ไม่เห็นมีควันเลย
ตรงข้างนอก ข้างบนเนี่ยมันกำลังลงเห็นละ
ไปเติมไปเติมไป
อ๋อ
อ๋อข้างนอก
ไปแล้วเอาเลย ไอเอาสไนด์มาเล่นดีกว่า ไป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 
โอ้สไปมาไอ้สัตว์
ดูดิทิ้งกูหมดเลย ทิ้งกูหมดเลย
<laughs>
อ้าวแล้วลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
โอ้ยเหี้ยเกือบตายโอ้ my god
ขึ้นมาขึ้นมา ไปกดลงรถทำไมเอาเราขึ้นบนรถ
ไปไปไป
ไปเช็ค เอา
go go go
เช็คดูเอา
ไปหมดเลย มีทนายบ่อทนายบ่อ
ไม่มี
ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าไงพี่
เห็นคนต้นไม้นู้น
ไหนไหน
ไหน
เปิดไหมปั๊บ
มานู่นเหรอ มาแถวๆนี้เลย
นั่นแหละนั่นแหละทางขวาขวา
ขวา
ไหนอ่ะ
เห็นป่ะ
คนว่าเป็นใช่คนปะ
ไหน
เงาเหรอ
เงา
ไม่มี
เงาต้นไม้มั้ง
ต้นไม้ป่ะพี่ น่าจะเงาต้นไม้
ไม่ ไม่มี
แค่แป๊บเดียว
น่าจะไม่มีนะถ้าพี่ไม่เห็น
เนี่ย ต้นไม้เป็นคนหรือเปล่าไก่
มาดูก่อน
เหลือสองตี้เหลือสองตี้โอ้น่าจะเหลือตี้เดียวแหละ
ไหนดู ผมไปกดอะไรล่ะ
ไปมาเลยคน
รถ
ลองป๊อปป๊อปร่วงใส่หัว
เป็นคนลงไหมเพื่อน
อืม
จะไป
ไม่เห็น
คนลงไหม
วงมันยังกว้าง
มันชอบแอบ
เลยเจอกันยากอยู่
ต่อไปมาที่ไหนแถวนี้
รู้สึกช่วงนี้ไปปล้น airdrop นี่ไม่ค่อยเจอทนายนะ
ทำไมไม่ขี่อ่ะดูทำไมต้องขี่ตามตูดกันด้วย อ้าวก็อี อยู่ไหนวะไอ้อี เนี่ยในกลางนั่นแหละ
หึ
เฮ้ย13 คนนะขี่วนขี่วนๆดูไปปั๊บรอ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 บของ
รอบๆครอบมองกันนะพี่ ได้
เออตำรวจคันเดิม
มันต้องมีคนมันเล่นมันน่าจะเล่นอยู่ขอบหมอกแล้ว เพราะเรามันไม่เจอแล้ว
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโต้จอดดิ ไปช้าๆไม่ต้องรีบไปช้าๆ
ไอ้
เอาโต้เดี๋ยวพี่ขับเองเหรอ
เอาอีกอ่ะ
จะขี่เข้าหมอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ขี่วน เวลาจะวิ่งเอาก็ได้มั้ง
อืม
แต่ปกติป่านนี้น่าเจอเรารถอะขี่วนกันขนาดนี้ ต้นไม้
เอ็นจะเพื่อนใจเย็น
โอ้ย
ไปเพื่อนรีบลงให้ไวเลยเพื่อน
โอ้ลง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  ไปไปไป อีกทีอีกที
เฮ้ยมึงจะพลิก โซโลใครเป็นคนพ้ลิกวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ ไอ้สัตว์จะพังเอา
โอ้ยกูพลิกไปมึงก็พลิกกลับมา
<laughs>
กูพลิกไปมึงก็พลิกกลับมา
เอาตายเหรอตายเหรอ
ยัง
ฮะ
มันขึ้นว่าตายอะไรวะ
เอาทำไมพี่เห็นบ้างตายวะ
เออใช่ปะ
ไม่ใช่ยังไม่ตาย
ล้างไม่ดีนะเนี่ยล้างไม่ดีแล้ว ไม่น่าอยู่แล้วพี่เดี๋ยวนี้เพราะว่าหมอกบีบแล้วมัน
เนินเดียว
อยู่ไม่ได้
ไม่ค่อยอยากกินเนินเขาอย่างเงี้ยเลยรถแม่งไอ้เหี้ยไม่ได้เนินชันเลยต้นตีเลยนะธรรมดาแม่งความเฉย
เออตะกี้มันคว่ำได้ไงวะงงเลย
เนี่ยทางนี้หน้าความแม่งไม่ความบ้างนะ
อืม
ไปแอบอยู่ไหนวะ
ร่างกายพวกเรานี่โคตรวอนเลยอะ ร่างกายต้องการ
อยากรีบๆจบไงแจ็ครอเล่นอยู่
อ๋อเออบ่ใช่หา
โอ้หาขนาดนี้ยังไม่เจออีกวะเนี่ย
อ่า มันวิ่งในหมอกปะเนี่ย
โอ้ผมก็ทรหดเกินไป
โอ้โหถ้าไม่เลยบอกก็นะพี่
ไปแอบมันชอบแอบตามป่านะพวกเนี้ย
ขึ้นบิน airdrop ไปเอา airdrop ก่อนดีกว่า
<coughs> เอาโต้ลง
ทางขวามือหน่อยอะทาง
ไปขี่คันหนึ่งไป
N ทาง N ทาง N
อะไรนะพี่
ลงไปขี่คันหนึ่งไปหามันไป
N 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 อีกหน่อยขวาอีกหน่อย ขวาขวา
ดูแล้วดูคนดู ไปไหนกันวะ
ไป
ถ้ามีหลังกำแพงไม่ได้ขี่เข้าไปข้างในจะรู้แน่มันมีใครอยู่ไม่อยู่
ไม่รู้ว่าลองหาดูหาขอบไปอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ขี่เข้าไปโดนพวกยิงตายไง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่บ้างเสียงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ โอ้ยเฮียคุณหลอนเสียงพี่ซีแล้วเนี่ย
แน่ๆกูเจอแล้วสัตว์
เจอยัง
ยังไม่เจอดิ เนี่ย จะหมอกบีบอีกแล้วแม่งยังไม่เจอตัวพวกแม่งทั้งตัวน่ะ
เอ้ยแต่มันยิงกันอยู่
ตายฮะ
ป่าข้างหน้าแน่นอน เสียงมาจากทาง
airdrop
ในป่า
ขวา
ลงอีกอะ airdrop ลงอีกอะ
แต่ก็ทางขวานะ
ไอ้ป่านี่เราไม่เคยขี่มาด้วยหรือขี่มาแล้วยังเลย
เฮ้ย
อย่าง
เจอแล้วหนึ่ง
airdrop ลงทาง
เอ้ย
เจอแล้วหนึ่งคน
ซ้ายอะ
จอดเนินจอดหลังเนินก่อน เออส่องส่อง จอดหลังเนินส่องส่องคนก่อน เห็นปะมองเห็นใครปะ
เดี๋ยวเลย
อยู่ไหนอะพี่ผมหาพี่ไม่เจออะ
เราเลาะป่าด้วย
คุณบอยอยู่ไหนอะ
airdrop จะถึง
แม่งอยู่ในป่าเนี่ย
airdrop ลงพื้นละ
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยรถหนึ่งคันเจอแล้วหนึ่งคัน
บ้างบ้างสองบ้างก่อน
ไหนพี่บอยเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอคนนึงที่เจอคนนึง
อยู่ไหนอ่ะ
แม่งมันกำลังวิ่งในหมอกมาเลย
เฮ้ยมันลง เอาวะเพื่อน
ตามแนว
ไหนวะ
มันมีคนเดียวนะ
อันตรายระวัง
มันมีคนเดียวเพื่อนเอาวะ
มันอยู่ในหมอกเนี่ย
เอาอ่ะขี่ไล่ตามรถไป
เออ เฮ้ยสองคนดีกว่า
เฮ้ยโดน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 คนนึง
ในป่าเปล่า
โดนนัดนึง เนี่ยตรงบ้างเนี่ยบ้างสองอันเนี่ยมาขี่ตามมาเนี่ย ไปดู airdrop ดิ
ในป้ายมีคนหรือเปล่าเพื่อนใจเย็น
ดูเฉยๆถ้ามีแล้วขี่รถบังไว้ดิ เครื่องบินมาขี่แล้วไปก่อน
ได้ทนายบ้างได้ทนายบ้าง
ไปอยู่ไหนวะโอ้
อ๋อรถหัวแน่นอนว่ะ นี่
โอ้
เฮ้ยสองคนนี่หว่าตรงโขดหินเนี่ย
สองคนสองคนในรถ
มาขี่มาพี่
ไปเราไปเช็คดูเพื่อน
อยู่ทางนี้ละไป
ไปอีกวะ
มี
อ้อมมันอีกทางนึงไป
เก็บเก็บเก็บ
อ้อมมันไปอีกทางนึงอ้อมไปอีกทางนึง
ยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์
พี่อยู่ที่เดิมป่ะ
ปั๊บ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 
เดี๋ยวขับไปหา
มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิมตอนนี้
บังให้อยู่บังให้อยู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ทนายแล้วซุ่มเลยได้ทนายแล้วซุ่มเลย
เปลี่ยนแม็กเลยเพื่อน
อยู่ไหนวะพี่บอยอยู่ไหนอะ
บางทีหัวหน้าแกะหัวไก่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ทางเอสอะวิ่งลงมาทางเอสเลย
เอส
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยเจอแล้วเนี่ยพี่อยู่ไหนอะ
มันอยู่ทางซ้ายในป่าทางซ้ายอ่ะ เฮ้ยอย่าขี่เข้าไปเนี่ย
อ๋อเราคุณจะ
ไอ้นี่ไม่ยิงกูปะเนี่ย อ๋ออยู่ในป่าบนอยู่ในป่ามานี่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  ในป่าเต็มเลยมานี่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 
ป๊อปมันยิงรถปะ
ขอรถเราขอรถเรา
มันจะยิงรถเรา
แป๊บนึง นี่จอดรถบ้าน
เออน่ะเพื่อนน่ะวิ่งอยู่นะเพื่อน
จอด จอดรถบ้านได้ปะ
เห็นไหม เออน่ะมันวิ่งอยู่นะเพื่อน นั่นน่ะเห็นว่าวิ่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันต่อรถผมว่ะจะ
สองตัวสองตัว
รอมันนิ่ง
ตายแล้วเนี่ย
สามตัว
รอมันนิ่ง
จะตายแล้วเนี่ย
สามตัว
รถจะพังเนี่ยเฮ้ยขอยืมรถหน่อยนะ ไปลองกันอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเรียบร้อย
ตายหมดตายหมดตายหมด
เอ็ดลูก
เออถ้าเดี๋ยววิ่งไปขึ้นรถด้วยกัน
ไม่ได้ยิงเลยกูไอ้เหี้ย ไม่มีแล้วพี่หมดละ
ไปไป
สามสี่ตัวท้ายไปตีหนึ่งประมาณตีหนึ่ง
ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ย ฮัลโหลพี่บอย
ตรงไหนบ้างวะ
รถใครจอดอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ในตี้เหลือกี่คน
เราไม่ว่า
User left your channel. User joined your channel.
พี่บอยบอกผมก็ได้พี่รถคันนู้นจะพังแล้วป่ะ ขึ้นเหนือดีกว่าพี่ไป
โอ้ไรสาระวะเพื่อน
ไปไปไป
ไปแล้วอยู่นอกหมอก เอ้ยเอเคยิงตามว่ะสามนัดนี้รับเลย
นะ
เออแปะแปะแปะ
ยิงเข้าหัวเลย
เออ ยืนยิงกันเลยมันยืนแอบหลังต้นไม้อะ
โอ้โห มันมีอีกพวกหนึ่งแถวรถบ้านฝั่งนู้นนะพี่บอยทาง
ไอ้รถอยู่
รถจี๊
ซ้ายอ่ะ
นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่
ปรถจี๊ป
ขับมาขับมาขึ้นเอ็นมา รถอยู่นี่รถอยู่นี่ มันจอดแล้วมันจอดป่ะวะมานี่มานี่
ไหนอะ
ไหน
อ๋อรถอยู่นี่ขึ้นเอ็นมาเลย
เดี๋ยวกูขี่กลับเดี๋ยวกู
เนี่ยมาจอดรถแล้วนะมาจอดรถแล้วเนี่ย
ขี่กลับเอ็นแหละ
เอาไปป่ะพี่บอยเนี่ยทางซ้ายเนี่ย
เนี่ยอ๋อทางซ้ายเนินเขาเนี่ยข้างล่างระวังป๊อปจะขี่หัว จะไปยิงมัน
มานำยิงกันเลยนำยิงแม่งเลย
รถพังรถพังไล่เลยไล่เลยรถพังแล้วรถพังแล้วไล่เลย
รถจี๊ปจอด จี๊ปช่วยมันอยู่ ไปเพื่อน
อยู่หลังเนินเนี่ยแป๊บนึงขอเติมแม็กก่อน
ไป
ไปเลย
อยู่ในป่าป่ะ
ไป
อยู่ในป่าข้างหน้าเราป๊อปเราไป
ในป่าในป่า
ไปตลาด
ทางซ้ายเราไปทางซ้าย
ในป่าไว้ได้ไงในหินในหินหินหินทางซ้าย
ขาโคมิก
พี่บอยลงเลยพี่ลงนี้เลยพี่หลอยเลยหลอยเลย
จะเริ่มโทรมาเนี่ย
ป๊อปเราส่องจากตรงนี้แหละ
จะเราทำแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเรา กูเจอแล้วกูเจอแล้ว เราเดินไปป๊อปลงตรงนี้ กูเจอมาแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งพวกมันตายหนึ่งเนี่ยพี่บอยยิงตายหนึ่งเลยตายสองเลยโอ้โหยัง
ตายสองเหรอ
ไอ้ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ยเฮ้ยขอยิงสักตัวหนึ่งก็ดังดีนะ
โหด เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเติมแม็กอยู่
รถสามรถ
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายแล้ว
ต่อไป
เห็นสองตัว
เอาสองตัวเหรอ
สามรถ
เอาตัวท้าย
เอออยู่ไหนวะ
เอ้ย airdrop ตรงนี้เก็บไปยังอ่ะ airdrop ตรงนี้เก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว อันนี้อันเก่าเปล่า
อ่ะ
อันเก่าอันเก่าอันเก่า
เหรอ
โอเคพี่
อ่ะพี่คุยโทรศัพท์
โอเคโอเค
ไอ้ดาวตะไนที่เราเก็บมา
พี่บอยไปยังพี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหม มาเนี่ยนะพี่
เนี่ยเราอยู่ในโซนแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ได้ยิงเลยอะไรวะเนี่ย
มาโต้มาเดี๋ยวพี่ขับเองมา
ระวังนะเว้ยปั๊บ ลูกโม่สองนัดนี่บึ้มเลยนะ
โอ้ยเท่าไหร่เหี้ยกดเป็นกลมมากกว่าแล้ว ปืมนี่เราจะวิ่งหนีได้นะ
มันน่าอยู่แถวนี้แหละน่าจะอยู่แถวป่า
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เออ
ป๊อปป๊อป
ลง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 
เราลงตรงนี้เลยเพื่อนลงตรงนี้เลยขี่ออกขวาหน่อย
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย เฮ้ยมึงลงทำไม อีกตัวนึงอยู่ไหน
กี่ตัว
พี่บอยอยู่ไหนอะไม่มีใครไปรับพี่บอยอะ
อยู่ในรถนั่นเนี่ยพี่บอย อ๋อ ลงเดินเลยก็ได้มั้ง ลงเดินวิ่งหาเลยก็ได้มั้งน่ะ ออกนิดเดียวน่ะ
เออ
ขี่ทางอีดิขี่ทางอีทางอี
เนี่ยเราไปทางนี้ป๊อปวิ่งเอา
เออทางนั้นแหละ
เออวิ่งวิ่งเอาเลย
รถมันจะพังกันเสียว
รอดแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าต้องหาตัวท้ายเนี่ยเดี๋ยว มันอยู่ในป่าปะวะ
มันอยู่ในป่านี่นะ
ป๊อปวิ่งมาทางซ้ายด้วยเรา
ป่านี่แหละ
เออ
พี่วิ่งฝั่งขวาแล้วกัน
ที่ลงเดินละ
นั่นน่ะรถตำรวจอ๋อนี่รถตำรวจเรารถตำรวจเราอ๋อรถตำรวจนี่ปะ
นู่นไงรถตำรวจอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละรถตำรวจน่ะนะ
เออ
ตายแล้วมั้ง
รถตำรวจรถตำรวจ ให้ตายให้ตายให้ตาย
ป๊อปแก๊สป๊อปโอ้โห
เออรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนีแก๊สครับ
เสียแรงไว้เฮีย
ไปไหนแล้ววะอ๋อรถตำรวจนี่ฮะ
โอ้ยยกทีละสามเลย
เฮ้ยมันลงรถไปแล้ว
โอ้ยไม่ได้ยิงเลยโคตรไนท์เลย
Let's go
Let's go dude
โอ้
ไอ้เดี๋ยวโกเฉย
ยที่หนึ่งอีกแล้ว
วู้ฮู้
ฮะ
ยืนข้างหน้าผมละ โอเค